ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นน้ำพอดกันอีกแล้วนะครับ เกมนี้ผมจะต้องเล่นเกมขุดเหมียนนะครับ แล้วต้องขุดเหมียนให้ยึดนะใช่ไหมแม่
ครับ ขุดเหมือง
ขุดเหมียนแบบนี้ไง
ขุดลงไปขุดลงไปเหรอ
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าดูเพี้ยนมาโห เข็นมากอ่ะไอ้นี่ครับ โห เราไปไหนดีอ่ะแม่ เราติดอยู่ในซอก Help me Help เราต้องฟาร์มผินเข็นก่อนนะแม่
ครับ
อุ้ยหยาว่ะ แม่เราต้องขุดให้ยึดที่สุดนะ
ครับ
อุ้ยกระเป๋าเต็มแม่เราก็ต้องมาขาย ซื้อของต้นไหนอ่ะแม่ ซื้อของต้นนี้ไหมอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ซื้อของต้นไหนอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
โอ้มีเพื่อนเยอะเลยอ่ะเพื่อนเอามาขุดเหมือนกัน
ซื้อของต้นนี้ไหม
นี่ไงร้านค้า
นี่ไงยังคะ ซื้อของไหม อ๋อซื้อของได้กระเป๋าอ่ะ คูณ5ผมก็มีแล้วนะ
อืม
แล้วเราจะซื้อกระเป๋าอะไร
เราไม่ใช่มีตังค์นี่เราไม่มีตังค์เลยนี่นา
ได
เราต้องไปขุดของมาก่อนหรือเปล่า
้ ใส่มัน หรือว่าเราจะต้องเอาอันนี้มาขายได้5 บาทว่ะ
อ๋อใช่
เดี๋ยวเราต้องไปขุดเหมียนกันนะครับ
มาที่ไหนคุณมาที่ไหนแล้วเพื่อนไปขุดที่ไหนกันนะ
เพื่อนเห็นโยนไปยิดดิ เดี๋ยวผมต้องโยนตามยูเพื่อนนะ
โอ
โอ้โหไม่ฐาน
้
กูฐานที่ได้ที่โห นี่ครับขุดฐาน อันนี้ใหญ่ไหม
อุ้ยได้25 บาทแล้ว
โห เขาชื่อว่าแย่อะไรอ่ะแย่อะไรอ่ะ
ทองแดงทองแดง
ทอนเดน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 บอทอนเดน ท่านขุดได้ดีนะ ผมได้เงินแล้วโอ้โห เงินเป็นแสนแน่แม่
<laughs>
เงินเป็นหน้าตาซัดประมาณ500หรือว่าสิ ผมเทเล่ทนเดนอ่ะ เดี๋ยวขอยาจะต้นขุดยึดจนไปไหมอ่ะ
น่าจะลึก โอ้เพื่อนขุดไปถึงนู่นแล้ว
ไหนเนี่ย เมื่อกี้พี่แอนช่วยผม ดีนะที่ผมทำเอง
อ๋อ
กระเป๋าเต็ม
กระเป๋าเต็มก็ต้องไปขายเหรอ
ไข่ต้นนี่
โอ
หูได้นี้ได้แค่หู
้ เลขอะไรอ่ะ
หู
เลขอะไร
43
เออ
สี
43
ใหม่ได้สีขนใหม่สีขนใหม่แม่
อืม
ยามรวยหมดตูด
มันรวยหมดเหลือ8 บาท
หมดตูดแล้ว
อันนั้นพอไม่ได้เพชรเลยนะว่าได้แต่มันนี่
ใช้คำสมัยนี้ เราต้องขุดยึดจนไปอีกไหม ไป โอเค เราจะต้องขุดลงไปยึดอีกไหมอ่ะแม่
ถ้าจะเลิกแหละ
ยึดอ่ะ ดูนี่สิเราจะต้นขุดอีกนะแม่เห็นไหม
ครับ
เฮ้ เฮ้แม่ผมขุดเร็วมากอ่ะ โอ้ เจ็ดฮิวโคตรเท่
เต็มแล้วเหรอ ขายอีกแล้วเหรอ
เต็มแล้ว อันนี้แค่ตัว ตอบ ดีว่าที่ขุดด้วย
โอ้โห
โหเพื่อนมีสัตว์เยอะมากอ่ะ เขาบอกว่าอะไรมาอยู่ อีเจ้ มันเป็นอะไรเนี่ยเกมนี่ เฮ้ยมี เพื่อน ขุดลงไปโอ้ เดี๋ยวเราต้องช่วยกัน
อ้าวก็ตกอะสิ
โหทนเดนทนเดนทนเดนแม่ทนเดนเก็บแม่ทนเดนเห็นไหมทนเดนเนี่ยทนเดน
แล้วไม่ตกเหรอ อ๋อช่วยเพื่อนขุดด้วยสิ
หิวทนเดน หิวทนเดนแป๊บเพื่อน ทนเดน ทนเดนอีกก้อนแม่เห็นไหม มันอยู่กัน
ครับ
เป็นตัดเลยใช่ไหม
ครับ
แม่ทนเดนผมเตทนเดน
ครับ
แม่เห็นผมกำลังขุดไหม ตั้งใจมุ่นมันอยู่โอ้โห มันขุดลงไปยึดอีกแม่
อ๋อ
ทนเดนมันทำหยัด
ครับ
รู้ตัดดาบทนเดนไหมอันนั้นเดี๋ยวที่ผมอยู่ โอ้ได้เด็กหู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 
อืม
โคตรเท่ ยายแต่ต้นซื้อกระเป๋านะ กระเป๋าผมไม่ได้เยี่ยมเลยว่ะ ซื้อกระเป๋านี้ไหม
<laughs> ครับ
แต่ว่าซื้อกระเป๋านี้ก็แล้วกัน สวยดี สวยดีประหยัดที่ด้วยไหม
ครับ
โหประหยัดที่ได้ด้วย อ่ะ แล้วว่าเราตาต้นขุดจะยึดไปอีกไหม ยึดไปอีกนะ เราไม่ต้นอะไรทั้งสิ้น แม่เราต้องขุดลงไปยึดกว่า
คร
ใครันะ
บ
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะ เวียฐานไหมอ่ะเขาเรียกว่าฐานใช่ไหม
ครับ
ได้10แน่ โอ้ทนเดนอีกเกิน ยามย้อยเสียคำสมนี้ โอ้โห ได้มา11ขุดต่อ มุ่นมั่นตั้งใจที่สุดจ้ะ ให้ผมมุ่นมั่นตั้งใจอยู่ไหม
ครับ
แม่อยากจะขุดได้ แม่อยากจะขุด ทนเทนอีกแล้ว หิวเย่ อย่าพิ้นหิวเด้ เฮ้ย
ฟอสซิล
เชฟฟอสซิล โอ้ เยส โอ้โหราคาศูนย์ด้วยแม่ ราคาศูนย์น่ะฟอสซิลอ่ะ
อ๋อแล้วเขาส่ง ฟอสซิลคือฟอสซิล
ทนเดนทนเดนทนเดน ทนเดนฐาน ทนเดนกับฐานก็ด้วยกัน ทนเดนฐานเลยฐานเก็บ กระเป๋าเต็มก็เอาไปขาย ยำรวย
เรื่องอะไร เออ
ยำรวยมากหูหูหู
ทำเลยมากอืม
คุณเนี่ย อุ๊ย
ตังค์ไม่พอ
ตันไม่เผลอ โอ้อยากได้นี่อ่ะ 1,900นี่
ไม่พอต้องไปขุดต่อ
โหยาแบกยาแบกแม่หู
ต้องไปขุดต่อนะ
แม่ดูอันที่แพงๆกว่านี้ดิโห
ต้องไปขุดต่อ
ตั้งราคา10 ล้านแน่ แม่แต่ต้องไปขุดต่อเพื่อเชือดคนกินนะแม่ใช่ไหม
<laughs> ไปขุดต่อขุดต่อขุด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 เขตอันตรายเขาบอกว่าเขตอันตราย
มันไม่ได้อันตรายตัวไหนนะ
เขาบอกเขตอันตรายหรือเปล่าไหนดูอ่านป้ายก่อน อืมมิเตอร์อันตราย
แพ้อะไร แต่ต้นขุดให้ยึดกว่านั้นใช่ไหมแม่
ครับ
โอ้ โอ้ โหเพื่อนอยู่ไหนอ่ะเพื่อนอยู่ไหนอ่ะแม่ผมมุ่งมั่นตั้งใจแค่คนเดียวเอง
อืมขึ้นไปไหนกันหมดแล้ว
ผมลอยฟ้าได้แม่
ครับ
ฟอสซิลโหแม่เมื่อกี้55อันนี้08
ครับ
ไหนฟอสซิลอะไร ฟอสซิลไดโนเสาร์แม่กี้ฟอสซิลหอย
ครับ
โหสวยอ่ะ เก็บกลับบ้าน
เก็บตัว
เก็บ
อืม
ขุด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 เย้วเย้ว โห แม่เราได้เป็นแสนอ่ะแม่ครับเห็นไหม
ครับ
ขูด ขูด ขูดเข้าไปต่อ แม่เราต้นหาแย่ที่หายากกว่านั้นนะใช่ไหม
ครับ
ขูดหาไม่เจแม่ ไม่ใช่อย่าแย่กาด แม่นี้ตอนเดนเหมือนเดิมนะ หายไม่อยากตาเตเย่แบบดีๆเนี่ย ทอนเดนอีกเช่นเคยอุ๊ยกระเป๋าเต็มขายก่อน พอแค่นี้แหละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแค่นี้แหละบาย ต่อ